สวัสดีครับมาพบกับกระดานที่หนึ่งนะครับในการ แข่งขันหมากฮอสออนไลน์กับแอปหมากฮอสขั้นเทพนะครับ <coughs> เราเป็นฝั่งเดินหลังนะครับ ขึ้นไป ไปนี่ออกแนวทรงห้าแต้ม ตามที่เราถนัด เขาคล้ายๆจะเป็นมาตรฐานก็น่าจะมาตรฐานนั่นแหละครับไม่ใช่คล้ายแล้ว ใช่เลยแหละนะครับ เสียบมุมขึ้นไป ขึ้นมานี่ ไปนี่ครับ ต่อไว้ อืม เดินเป๊ะเลยนะคนนี้ เดินได้แม่นนะครับ เดินได้แม่นเลยทีเดียว อืม แทรกนี่ดีกว่า ค้ำไว้ก่อนไม่ให้เขาดิ้นได้ ขึ้นมา ขึ้นไปครับ ต่อสนอสิบห้าสิบเอ็ด ต่อหรือเปล่า สิบห้ามาสิบเอ็ด ต่อมาแล้วครับ ขึ้นไปนี่ เพราะว่าจังหวะนี้เขาต้องต่อเลยเพราะว่ามันมีตัวอื่นได้เปรียบ ขึ้นมาแล้วงานนี้จะมาเข้าฮอต เบียดปลายไปเราจะไปเบียดต่อสองนะครับสิบสี่สิบเจ็ด จะไปเบียดต่อสอง เขาก็น่าจะเบียดกินฟรีงานนี้ อาจจะเดินสามสองยี่แปด ถ้าเขาเดินสามสองยี่แปด เราจะเดินหนึ่งไปห้าเพื่อต่อสองนะครับ แต่เขาไม่เดินเขาเดินสิบหกสิบสอง เราเดินหนึ่งมาห้าเหมือนเดิม จุดมุ่งหมายคือต่อสอง สิบสี่สิบเจ็ด กินแล้วครับดักกินฟรีกันแล้วงานนี้ เส้นก่อน ต่อ ไปครับผม เข้าฮอตแล้วอยู่ไม่ได้ ปิดนี่ก่อน เพื่อที่จะเอาไปต่อนะครับ เข้าก็เลยก็ได้ เข้าเลยก็ได้ แต่เอา เอาให้ชัวร์ก่อนนะครับ ทีนี้เขามานี่ ขังเลยทีนี้ เขาฆ่าฮอตไม่ได้นะครับ เขาฆ่าฮอตไม่ได้ ประเด็นคือเราบังคับฆ่าฮอตเขาได้ เพราะว่าเบี้ยมันผูกกันอยู่นะครับ แค่ฆ่าฮอตก็จบนะครับ เราก็ขึงสายยาวจบเลย ชนะแล้วนะครับ เรียบร้อยครับ กระดานนี้คู่แข่งน่าจะรู้ดี ขึ้นไป ขึ้นไป ขึ้นมา ไป อะไรเนาะนี่เนาะ <laughs> ไป มานี่ ขึ้นไปค้างคาวหรือเปล่า ค้างคาวครับ โอ้เดินค้างคาวก็เราก็นึกว่าเดินอะไร เดินค้างคาว ขึ้นไป <coughs> ปุ้มรับค้างคาวนะครับ กึ่งปุ้มกึ่งฐานแหละงานนี้ ขึ้นไป ต่อตัดข้างนะครับ ค้ำหมากไว้ ไปนี่ครับ ขึ้นไป อ้าว เหมือนเราจะดูไม่ดีเนาะ เหมือนตันๆไปไม่ได้นะครับเนี่ย ยี่สิบสามสิบแปดไม่ได้ แล้วก็โดนบีบอีกต่างหาก เหมือนจะตันๆนะเนี่ย เออ ทำเป็นเล่นไปนะครับ <laughs> ทำเป็นเล่นไปเหมือนจะตันๆนะ ประมาทไม่ได้นะครับ คู่แข่งคนนี้ เดินเหมือนไม่มีอะไร ขึ้นไป เอ้า ปล่อยให้กินเพื่อต่อ ขึ้นไปครับ ไป ขึ้นไป เขายังไม่เข้าเพราะเข้าไม่ได้นะครับ อ้าวทีเด็ดเลยครับงานนี้ <laughs> หมดจดถึงหยดสุดท้ายเลย เดินมาเข้าทางเรานะครับ หมดจดถึงหยดสุดท้ายเลย หนึ่ง สอง สาม ร่มสวยๆนะครับ ปลายกระดาน ยังไงก็แพ้ครับคู่แข่งเดินต่อไปไม่ได้ มาถึงคู่ที่สองนะครับ คู่ที่สอง ขึ้นไป ไป มานี่ โจร ปิด โจร ปิด มานี่ บีบนะครับ ขึ้นไป หลายๆท่านที่ชมวิดีโอของผมก็มักที่จะเห็นรูปแบบนี้ ประจำอยู่แล้วนะครับ เวลารับกองโจรเนี่ยนะครับ ทิ้งยี่สิบห้าไม่ขึ้นยี่สิบสองง่ายๆนะครับ มีบางท่านถามว่าทำไมต้องทิ้ง ก็คือมันเป็นสูตรแบบนี้ครับ <laughs> ไม่รู้จะตอบยังไงเหมือนกัน คือมันออกอย่างนี้แล้วมันมามีดีกว่า ทิ้งขึ้นไปนะครับ กว่าเดินขึ้นไป ทิ้งไว้ดีกว่าเดินขึ้นไป เดินขึ้นไปมันทำได้แค่เสมอ แต่ถ้าทิ้งมันชนะ เหตุผลมีแค่นี้เองนะครับ คุณจะเดินขึ้นไปก็ได้ไม่ว่ากันนะครับ ขึ้นมานี่ ต่อไป ไปครับผม สิบสอง สิบหก ส่วนใหญ่จะเดินแต้มนี้ ส่วนใหญ่จะเดินแต้มนี้นั่นแหละครับ เพราะว่ามันน่าจะดีที่สุดแล้วแหละสำหรับแต้มนี้เนาะ เราก็ไปตาม ที่มันเดินได้คือ สิบเจ็ด สิบสาม นั่นแหละครับ ถูกต้องแล้ว สิบสี่ ไปเก้าไล่กิน มันจะมี เลขกลอยู่ช่วงปลายกระดานนะครับ คอยดู บางท่านก็อาจจะจำได้ บางท่านก็อาจจะจำไม่ได้นะครับ เข้ากินก่อน เขาจะต้องหนี หนีเพราะว่ายังไงก็โดนกินฟรีนะครับ แล้วเราก็เดินไปนี่นะครับ เขาลงมานี่ เราไปนี่ เขาทำท่าจะมาฆ่าฮอตคอยดูนะ โอ้ไม่มาเว้ย บางท่านเดินสามสองยี่สิบแปดนะจังหวะนี้นะครับแต่ท่านนี้เดินสามสองสิบแปด เราก็เข้ากินหนึ่งไป ให้เขาต่อเลยก็ได้ครับให้เขาต่อเลย อ่าให้เขาต่อจังหวะนี้แหละ ต่อเลย มันจะมีกลอยู่นะครับเราก็โยกมาจับไล่ ไล่ให้สิบสี่มาสิบแปด จังหวะชนะ คอยดูจังหวะชนะต่อไป หลังจากที่เขาเดินหนี เราก็ต่อซะ นี่นะครับจังหวะที่เราชนะนะครับ อยู่แค่ตรงนี้แหละครับ นี่นะครับแค่นี้ก็ชนะแล้วไปเลย ไม่มีอะไร มานี่ อืม จับนี่ ถอยมานี่ อ่ายอมแล้วครับ <laughs> ยังไงก็หนีไม่รอดครับอย่าเสียเวลาเลยดีกว่า ไป ตัดหน้าไป ตัดหน้าขึ้นไป ไปนี่ ขึ้นไป มานี่ ขึ้นไป มานี่ <coughs> ขึ้นเป็นสามเหลี่ยม ขึ้นไป มานี่ ไปครับ ขึ้นมา ออก ออกแนวนี้ มานี่ครับ ไปครับ ลงมา จะมาเข้าฮอตขึ้นไป มานี่ ไปครับน่าจะเสมอกระดานนี้นะดูดูแล้ว ถ้าเขาไม่พลาดจริงๆนะครับ ถ้าคู่แข่งไม่พลาดหนักเกินไป น่าจะออกเสมอ เข้ากิน หลบไปครับ <coughs> เดินหนีครับผม ขึ้นมานี่ ขึ้นไป ไปทรงนี้ เข้ากินหนึ่งตัว ไปนี่ มานี่ มานี่ ไปครับผม เอาละครับเปิดกินไปเลย เปิดกินสอง สองแลกหนึ่งไหม อุดไว้ ดักหน้าฮอตตัวนี้ ขึ้นมานี่ เอ๊ะน่าจะจับสิบแปดเนาะไล่ไล่ให้เขาเข้ามุมแล้วเราก็ต่อซะ <laughs> เฮ้แต่ก็ยังไม่ชนะอยู่ดีเพราะว่าเขาก็หลุดคอฮอต ถ้าเราต่อนะครับ ไม่เป็นไรเราเดินอย่างอื่นไปแล้วนะครับ เตรียมฆ่าฮอตนะครับ ถ้าฮอตไม่หนีจากเส้นทางนี้โดนฆ่าแน่ อ่านนะครับโดนเลยครับเรียบร้อยโดนสามเลย จริงๆต้องเอาฮอตหลบนะครับตัวออกจากหมายเลขสาม ถึงจะไม่แพ้ มาครับถึงคู่ที่สาม คู่ที่สามคู่ที่สามขึ้นไป มานี่ ขึ้นไป มานี่ แล้วก็ทำไมไม่ขึ้นจะแตกออกไปทำไม <laughs> ไป แสดงว่าเขาไม่กล้าขึ้นมาตรฐานมา เราก็อุตส่าห์จะเดินโจรก่อนวันนี้ไม่ได้เดินโจรก่อนเลย เดี๋ยวจะลองอีกวิดีโออีกชุดหนึ่ง น่าจะได้เดินโจรก่อน อันนี้เป็นมาตรฐานเหมือนเดิมนะครับพอดีคู่แข่งไม่ยอมขึ้นสูง เราก็เลยต้องแปรรูปเป็นทรงมาตรฐานเหมือนเดิม คู่แข่งไม่ยอมขึ้นสูง ขึ้นมานี่ หลบลี้ภัยไปทางนู้น มานี่ ไปนี่ครับ ขึ้นมา ไปครับผม เอาละครับมีโอกาสโดนร่มไหมเอ่ย ยี่สิบสอง สิบแปด สามสิบ ยี่สิบห้า ไม่ได้ไม่ได้กินอะไรไม่ได้กินอะไรนะครับ ไม่มีได้กินอะไรแต่ทิศทางน่ะน่าน่าจะเป็นร่มได้ดี ถ้า มีหมากหนึ่งมันห้อยอยู่ แต่พอดี ทางโน้นเขาไม่มีช่องโหว่ให้ร่มได้ ขึ้นไปครับ ขึ้นมานี่ ขึ้นไป หนุนมานี่ กินฟรีหนึ่งตัว หลบไป หนุนมา ต่อเลย ต่อขึ้นฮอตไป เข้าฮอตไปครับ ต่อลงมา มานี่ครับผม เหมือนเหมือนจะเห็นร่มอยู่ ไวๆ ยี่สิบสอง สิบเจ็ด สามสิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบ นะครับ เอาละ สวยงามครับดอกนี้ สวยงามมาก เนี่ยแหละครับ มันลงจังหวะพอดีนะ ไม่ใช่มาฮอตกินนะครับ เบี้ยกินก่อน อ่า ไม่ใช่ฮอตฝั่งนี้กินก่อน อ่า นะครับ เรามีจังหวะพอดีเลย เรากินไปทางนู้น ตัวนี้กินมาสมทบอีก เสร็จเรานะครับ ขึ้นไป มาครับ กระดานสุดท้ายนะครับสำหรับวิดีโอชุดนี้ ขึ้นไป ขึ้นสูงเลยเนี่ยนะครับ ถ้าเดินย่อมาผมซัดสูงอย่างเดียวแหละ <laughs> ผมก็งงทำไมเขาไม่อยากเดินขึ้นสูงเมื่อกี้นี้ ไป คู่แข่งย่อมาผมซัดขึ้นอย่างเดียว เอาละครับ ไปนี่ มานี่ กันไกล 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 กันไกลสวรรค์ หนีออกไปหนีออกไป ขึ้นมาทางนี้ ไปครับผม ขึ้นมานี่ ไปครับ ไปครับผม น่าจะหมดตัวเดินเร็วๆนี้นะครับฝั่งคู่แข่งนะ สิบเก้า สิบหกไม่ได้ ยี่สิบสอง สิบแปด ยี่สิบสาม สิบแปดไม่ได้ สามสิบ ยี่สิบห้าไม่ดีนะครับโอเคนะครับคู่แข่งยอมแพ้เลย